สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาลอง มีโอกาสได้ลอง MT09 นะฮะ ก็เดี๋ยวไปลองกันดูนะครับ รอบต้นนี่มาจริงๆนะฮะ การ control รถถามว่าง่ายไหม ง่ายครับ คือใช้ได้อยู่นะฮะมันไม่ได้ โหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะฮะ คืออย่างเนี้ยผมปล่อยคลัตช์อะปล่อยคลัตช์เฉยๆอะรถไปแล้ว คือมันเหมือนรอบต้นมันออกมาดีกว่าครับ คือต้องบอกว่าก่อนว่า MT09 เนี่ยเป็นเครื่อง3สูบ Cross-plane นะฮะมันไม่ใช่3สูบปกตินะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเห็นจะถ้าเคยรู้เคยได้เห็นเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นรถที่ ไอ้นี่มากขอออกก่อนตัว นะฮะ คือรอบต้นน่ะ มันจัดกว่า4สูบนะฮะหลายคนสงสัยว่าแบบเฮ้ย ไอ MT09 เฮ้ยทำไมเสียงมัน4สูบเลยนี่แหละครับมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการจุดระเบิดแบบ Cross-plane นะฮะ ซึ่ง รู้สึก Yamaha จะเป็นค่ายหนึ่งที่ทำ ในหลายรุ่นมาก นะฮะ feeling คือ ออกตัวผมไม่กลัวรถดับเลยคือปล่อยคลัตช์แน่คือมั่นใจครับรถไหลแน่นอน คือ ค่อนข้างมั่นใจว่ารถมันโอเคกว่าครับ ขออนุญาตไปก่อนนะครับ มีอาการหน้าเบานิดนึงนะฮะ เพราะว่า ด้วยความที่ว่ามันเป็น3สูบ naked นะครับคือถ้าใครไม่เคยขับอ่ะมันจะ เขาเรื่องอะไรเจออารมณ์แบบ เรื่องอารมณ์แบบ ด้วยความเป็น naked อ่ะมันไม่หมอบหน้าจะเบาอะครับมันจะลอยเมื่อกี้รู้สึกแฮนด์มันสะบัดสะบัดนิดนึงเพราะว่า ด้วยความที่ว่ารถมันเบาฮะแต่มันแรง แล้วก็ MT09 ได้ดีอย่างหนึ่งคือเขามีไฟบอกเกียร์ ซึ่ง torque ก็ โอ้ ไม่อยากจะพูด เมื่อกี้ที่ลองดูก็เฮ้ยใช้ได้ มัน โอเคว่ะแต่ถ้าใครไม่คุ้นรถหรือไม่เคยขับพวก3สูบมานะฮะ มันจะค่อนข้างเรียกไงอันตรายหน่อยเพราะว่าถ้าเราบิดไม่รู้มือเนี่ยโอ้โหน่ากลัวนะฮะ Engine Brake ก็ใช้ได้ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกคือ โอ้โหโหมดนี่ผมใช้ Standard Mode นะครับที่จะบอก ไม่ใช่โหมดแบบ ที่เขาใช้กันจริงๆนะฮะส่วนการเข้าโค้งแฮนด์จะมีดื้อๆนิดนึงนะครับ คล้ายๆอาการที่คนขับ Z800 นะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อาการคนขับ Z800 มันจะแฮนด์ดีดๆดื้อๆหน่อยเนาะ เนี่ยครับซึ่งโอเคเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ไปเลวร้ายไปกว่า Z800 เพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นรถในคลาส900อ่ะที่น้ำหนักนี่เบามากนะด้วยความรู้สึก คือน้ำหนักมันเบามาก นะฮะ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆขับดีกว่ามีจักรยาน ตายระวังลื่นนะฮะ โอเคก็คร่าวๆความรู้สึกโอเคกระชากดีใครที่ชอบดิบๆดิบๆนะฮะเน้นย้ำว่าดิบๆนะฮะ เหมาะครับคันนี้เหมาะมาก ถือว่าเป็น naked ค่าอีกคันหนึ่งอ่ะใครชอบสาย naked แล้วชอบดิบๆเนี่ยเอาเลย ผมแนะนำคันนี้ นะฮะ ดิบดิบโคตรโคตรพูดงี้ดีกว่า นะฮะ ดิบจริงๆนะฮะก็ เผื่อเป็นทางเลือกคลิปนี้มันสั้นๆผม มีโอกาสได้ลอง MT09 เลย กะว่าจะให้เพื่อนๆได้เห็น เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปคืนรถเขาก่อนดีกว่าเอามาลองแค่นี้เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆเห็นเป็นไอเดียนะฮะว่า MT09 เนี่ยมันก็เป็นรถ อีกคันนึงอ่ะในตระกูล 900 cc ที่ คุณบอกว่า Z800 ดิบผมว่าคันนี้ มันดิบกว่านะ ความดิบมันเยอะกว่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าเราบิดปั๊บมันมาเลย นะฮะ เกียร์หนึ่งค่อนข้างกระชากนะฮะก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต คืนรถเจ้าของเขาก่อนนะฮะต้องขอบคุณพี่วุฒิ KPT นะที่อนุญาตให้ผมได้มาแบ่งปันประสบการณ์ขับ MT09 กับเพื่อนๆนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูนะว่าเราจะไปลองรถอะไรเจอรถอะไรกันบ้างนะครับ ก็ในคลิปนี้ขอบคุณพี่วุฒิ KPT นะฮะฝากสำนักแต่งพี่เขาด้วยสำนักแต่ง KPT นะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Burns bright, I fight to reach it, but the higher, higher I fly, I'm falling to pieces. I want fire, fire. It burns bright, I fight to reach it, but the higher, higher I fly, I'm falling to pieces aside. Even when it's hot, even when it's high, never gonna quit, never gonna stop.